เอ้ยไม่ใช่อย่างงี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยอย่ามาอย่างงี้ดิ ตืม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  ตืมตืมตืมไอ้อ้าไอ้ต้น ทำอะไรเนี่ย
เออไตตันเอาเหรอไตตันยาวเหรอไตตัน
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยเด็กอยู่เยอะ เด็กมันดูเยอะ สวัสดีค่ะ
ขนาดตอนที่มึงมองหนังปกครั้งนั้นเด็ก
อัดแล้วเหรอ อัดแล้วเหรอ
มาก
อัดแล้วเหรอ
หัวตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรออ้าว
เอา เออจบเลย
ไอ้ ภาพลับก็กูไปหมดเลย
สวัสดีค่ะวันนี้โทชิจะมาเล่นแบบแบบอะไรวะ
มึงก็อ่านชื่อแมปสิโว้ย
ตรงไหนอะ
Roblox Hospital เนี่ยมึงอ่านนี่เนี่ย Roblox
ตรงไหนมันไม่มีบอกอะ
Hospital
อ๋อตอนนี้อ๋อเนี่ย robot บู
Robot บ้านคุณสิครับ Roblox
อ๋อ Roblox how
เออ
อะไรนะโฮพิโซ
เออแต่ตั้นแต่ตั้นใจเย็นแต่ตั้นไอ้แต่ตั้น
แล้วมา
โต๊ะนี้เลยเนี่ยสามคนเนี่ยนั่งเลย
มาดิ
เออสามคนเนี่ยนั่งเออนั่งนั่งเอาเฮ้ยเออนั่งนั่งไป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 
เอ อ วีสาว เมเสือสาว
อะไรกูเป็นผู้ชาย
สาวสวย จองค่ะ
เป็นผู้ชายกูไม่ใช่ผู้ชาย
โห แม่เสือสาว ทำไมแม่เสือสาวทำกับฉันอย่างนี้ อะไร เฮล กำลัง teleport
เฮลบ้านมึงสิเฮีย
ก็มันมีคนพิมพ์ว่าเฮล ไอ้นี่ดิ ไปยังไง อู้มืดตึ๊ดตือ
ไหน คืนที่หนึ่ง
อุ้ยไหนไหนหนึ่ง
ที่หนึ่ง
คืนที่หนึ่ง
กูเลยพยาบาลปะวะแม่ง
ไหนหนึ่งหุยแปลดีมากค่ะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยหน้าคนหน้าคนจำสแกน
เป็นพยาบาลแต่หัวโล้น มาก
Welcome and congratulations on getting a job at the Robloxian Hospital.
Welcome and cross
เราจะไม่ชี้มอง
ยินดีต้อนรับขอแสดง ความยินดีอ๋อ
Patients will arrive soon, and your job is to help them by giving them what they request.
อะไรก็แปลอังกฤษไม่ออกซะด้วยสิ เดี๋ยวกูแรปไปโอ้ย
Good luck.
บูกูดกูดล็อก
กูลากูโชคดี
จำได้แค่ ด้วย
My stomach hurts.
ก็คล้ายๆ
ท้องของฉัน
Can I get medicine too?
อย่างที่ เราเคยเล่นนะมันบอกให้เอา
ให้ยาดิ
อุ๊ยของกู
อ๋อเราก็ทำเหมือนอุ๊ยอะไร คือเราต้องเดินตามไปเหรอ
เราควรจะถูพื้นเออเราควรถูพื้นไหม
คือเราต้องมาทำอะไรเนี่ย เราเป็นพยาบาลกลายเป็นแม่นาค โอเค สุดยอด
ลากบ้านแม่บ้าน
ล่าสุดพยาบาลกลายเป็นแม่นาค เอ้ย แม่บ้าน แม่นาค อุ้ยตกใจหมดครับ
เอาไฟฉาย
Multiple local residents have reported seeing an unknown entity.
นักข่าว นักข่าวมาได้ไงอะ
It is believed to be dangerous around humans.
ต้นพี่ต้น มัน ให้เอายาอันสองใช่ไหมผมให้ยาอัน สามมัน
If you think you saw
ผู้อยู่อาศัย
ยังเอาไป
this entity, call nine one one immediately and hide.
หลายคนได้รายงานว่าเห็นสิ่งที่ไม่รู้จักดูเหมือนจะเป็นอันตราย โทรเก้าหนึ่งหนึ่งเมื่อเห็น ว้าว โอ้ my god อ้าวพี่ต้น เธอพูดอะ Hopefully I don't I หวังว่ามันจะไม่กลายเป็นเหมือนที่เมื่อเราไป ตั้งแคมป์
My stomach hurts.
จะไปตั้งแคมป์ที่ไหน
Can I get medicine too?
ยาช่องสองค่ะ
Thanks.
อะไร
โอ้ยไตตันพูดว่ะ
อะไรอีก อะไรอีก โอ้ กีด
โอ้ยแมงสาบแมง
พี่
ทำ
สาบ
ต้นพี่
ไงอะ
แมงสาบ
ต้นผมติด ผมติด
ทำไงอะ
แมงสาบแมงสาบทำความสะอาดไงวะโอ้ย
ทำไงอะ
ตัวเฮียอะไร
ทำไงอะ ขวาไม่กวาดเอาฟาดมันนี่นะ เอาฟาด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 
ฟาดอย่างไงว่าแม่งฟาดก็ฟาดไม่ได้โอ้
ฟาดไงวะ งี้เหรอ <laughs> ทำไงอะ ฟาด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  ทำไงอะ
เอ้ยมีไอ้น้ำยาที่ให้ก็ไม่เอาไปดิ
ฆ่าแมงสาบในห้องน้ำ น้ำยากดได้ปะ กดไปได้มันให้ความไม่กวาด เอาทำอะไรอะตีมันเหรอ ฟอบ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  ฟอบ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 ทำไง ฆ่ามันยังไง ทำไงอะ ว้าวุ่นเลย ทำไงอะเหยียบมันเหรอ ตึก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 มึงแมงสาบชนิดนี้เหยียบไม่ตาย
เมื่อกี้คุณเจอเอ้ยเอาเอาไม้เอาไฟฉายมาจากไหนอะ
ฮะ
ไอ้เจสันมันเอาไฟฉายเอ้ยไอ้เอาไฟฉายมาจากไหนวะ
เฮ้ย คว้าไปฉายอุ้ย ไม่ฆ่าแมงสาบยังไงเนี่ย ตาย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  มันไม่ตาย มันบอกให้ฆ่าแมงสาบอะ ไม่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 เข้าใจคืออะไรจังที่เธอจะบอก ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี มันให้ฆ่าแมงสาบไงอะไม่เข้าใจ มันให้ฆ่าแมงสาบต้น
เที่ยวมันต้องมีพาเซล
ต้นมาช่วยฆ่าแมงสาบก่อน
กูหาพาเซล
อ้าว อ๋อ แล้วให้ความไม่กวาดทำไมวะ
ยังไงวะ กด กดเหรอ
ใช่กดตัวมาเลย
โอ้โห เลย
เอาอะไรแห่วะ โทษไม่ทัน อะไรแห่ไม่รู้
นะ ไข่น้ำตา
อะไรแก้ไขหน้าตาอ๋ออันนี้เหรออันนี้แตกเหรอ
ไข่ปลาไข่
แตกเหรอ
My stomach hurts.
ยาสองแล้วครับ โอเคครับ
Can I get medicine too?
เอาเอาเอายาสองแป๊บ
Thanks.
กูได้ยินว่าเซ็ก
จับจับ
ขอไปใช้หน่ อย
My head hurts. Give me medicine one. Thanks.
นี่
ไหนผีอ่ะกำลังบอกเลยว่าผีตัวไหนมาฟาดไว้กวาดหมด
พี่ต้นพี่ต้น
ว่า
ผมรู้แล้วทำไมหน้าต่างถึงแตกอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
พี่ต้นเห็นหน้ากากอันนี้ปะ
ไหนอ่ะ
เห็น
ตอนที่ผมเดินมาพอดีหน้ากากมันพุ่งมาชนกระจกอะพี่ต้น
My throat hurts.
ไอ้เหี้ยกูตก
I'll take medicine three.
กูวิ่งเรียกพี่ต้นแต่ลืมไปว่ากูปิดใหม่ ไอ้เหี้ยกูกูหลอนจัดเลยเนี่ยกูกลัวเลยเนี่ย เนี่ยหน้ากากอันเนี้ยมันวาร์ปไปตรงเนี้ย
Thanks.
ใช่เหรอ
น่ากลัวเนี่ย
เออ
แต่แต่ว่ามันเขียนว่า jump scare นะ jump
มันต้องใช้ Robux นะ
My stomach hurts.
น่ากลัวเนี่ย
เออ
Can I get medicine too?
น่ากลัวเนี่ย
ต่อยกับกูไหมต่อยกับกูไหมฮะ
ได้ยังมันได้ยัง
จะ
Thanks.
คนละหมัดไหมฮะ
อ้าวต้องอะไร อะไรอะ
เดี๋ยวเอาขยะไป
เอาขยะไปทิ้ง
กูลืมว่ามันต้องมีผี
ต้นผมอยู่กับพี่ต้น
ใครก็ได้ไปกับกูที
ไปดิ
มามามา
วิ่งแล้วจ้า
ไม่มีไม่มี
My throat hurts.
มึงมาได้ไงเนี่ย
มาไง
I'll take medicine three.
ไอ้ห่ามาได้ไงวะ แล้วเราก็เดินไวซะด้วยนะ
Citizens are reporting that the entity continues to terrorize people.
อะไรอะ นักข่าวอ๋อนักข่าวเราไปดูข่าวดิ
Multiple murder incidents have been tied to this entity.
กูจะจ้องไอ้หน้ากาก
It is very aggressive. You should not approach it at any cost.
อะไรแปลไม่ออก พี่พี่ ป้อมบอกให้มาแปลให้หนูที
My head hurts. Give me medicine one.
<laughs> หยอกหยอกนะมันไม่ใช่หรอก
ไอ้ตัวร้ายไอ้ไตตั้น
My throat hurts.
เฮ้ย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 แปลก
I'll take medicine three.
โอ๊ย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 
ๆคนนี้แปลกๆปะ
พี่ต้นโดนย่ำต้นโดนย่ำ
Thanks.
เซก The form อ่า ฉันดูเหมือนจะสกปรกเราควรกวาดมัน โอ้ย แล้วเสียงไม้กวาดเสียงกวาดคือแบบ เสียงกวาดคือแบบ ไม่ได้อ่ะ แล้วก็แกมันต้องมาปะ
เฮ้ยกูไม่อยากอยู่คนเดียวไปด้วย โอ๊ยโอ๊ย
My stomach hurts. Can I get medicine too?
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ตากล้องทำคนเดียวไม่ได้ อะไรอะ อะไรอะ ก็คืออะไรไง โทร
อุ้ยคราบเลือดใครเนี่ย
วิประจำเดือนใคร
ไม่
ใครทำซอสมะเขือเทศหก อ้าว
ไม่ใช่ ไอไอนกตัวเนี้ยมันมาตายได้ไง ประเด็นน่ะพราวเนี่ย
วิจุโมะ จุโมะร่างดำ
ในห้องน้ำก็มีในห้องน้ำก็มี
ไหนอะ
ไปเก็บดิ
กูไม่กล้าไปคนเดียว
อ้าวกูก็ถือเนี่ยไอ้
ไหนอะ
มันอยู่ข้างนอกพี่ต้นมันอยู่ข้างนอก
ไหนอะ
โอ๊ยโอ๊ย
เอาแล้วล่ะครับทีนี้ ไปด้วยกันไปด้วยกัน อย่าทิ้งนะ ตากล้องคนนี้ไม่อยากต้องการความปลอดภัย
กูกูหลอนแล้วกูหลอนแล้ว
วิโรงพยาบาล
เนี่ยมึงไปกันเร็วๆสิวะ
ไอ้มึงไปกันนี้กูหยุดไว้
เหี้ยอะไรไอ้สัส
เอาโยนทิ้งดิโยนทิ้งดิ โยนนกทิ้ง
โยนทิ้ง
เมื่อกี้เห็นหน้าเงี้ยๆไปโทรหนึ่งเก้าหนึ่งด่วนด่วน
เฮ้ยแล้วมึงจะมาฟาด ไปแล้วจ้า
My head hurts.
กูไม่อยู่แล้วจ้
Give me
กินตัว
า
medicine.
อะไรอยู่ข้างหลังถังขยะ
กูไม่รู้ไงกูเลยถามโอ๊ยมาไงเนี่ย
อ่ามันเป็นหน้ายิ้มอะไม่เข้าใจ
อุ้ยตกกระใจย่ามกำมอม
<laughs> ยำกระป๋อง หนึ่งเหรอ
Thanks.
ไอ้ต้นดูอะไรนะเอาไปแล้วไปเลย น่ากลัวจังเลย
กี่ทุ่มนะว้าว ลูกค้าไม่มา มีอะไรให้ทำไหมเนี่ย กูเปิดแฟลชทำไมไม่มีเออ
My head hurts.
โอ๊ยโอ๊ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมันเจ็บหัวใจ
Give me medicine one.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากลัวจัง
Thanks.
Look like we have interpreter อะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะไรอ่ะไม่ทราบเหรอ โอ้ยหนู
มันหนูมันหนูมันหนู
ฟาดมัน จับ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 ดิจับดิจับดิ จับดิ เออจับได้ละ แล้วมันมาได้ ไงเนี่ย
My head hurts.
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยแล้ว quest แมลงสาบเราทำกันยังไงอะ
Give me medicine one.
หนึ่ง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 
จับบี้
ใช้มือกดเลยใช้มือกดเลย
The entity is still on the loose.
ตกใจหมดเลยหาผู้
Many mass murders have occurred and law enforcement has not been able to locate it.
มันมีฆาตก ร
It appears to roam around hospital areas, so if you live near one, please try to find somewhere safe for now.
ชิบหายแล้วหาปืนก่อน
ไอเราก็อ่านไม่ออกซะด้วยสิ
มันมีฆาตกรเฮ้ยมึงก็สุ่มกันไว้มึงก็สุ่มกันไว้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฆาตกรเนี่ยเนี่ย
Can I get medicine too?
ฆาตกร ไม่เอาไม่ให้
มันเจอตอกแน่ตอกซะตอกซะตอกซะ
ตกสดสด เฮ้ยเด็กดูเยอะก็เนาะ ตั้งแต่ต้นคลิปละ
Thanks.
ตอกซะอุ้ยอุ้ยฆาตกรถือมีด
โอ้ยผมพูดเออ
อุ้ยตาแดงก่ำแล้วตอกซะ
My head hurts.
ตอกซะ
Give me medicine one.
ตอกซะ
กูให้มาดีไหมอ่ะ
ตด
กูก็ให้ไม่เคยอะไรเลย
ตอกตดตอก
เฮ้ย เฮ้ย
ล้างสังหรณ์ไม่ดีอีกแล้วล้างสังหรณ์ก็ไม่ดีแล้วใจก็สั่นแล้ว
เฮ้ย no no
อะไรเนี่ยในห้อง นั้นมีอะไรอะ
no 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 เฮ้ย
ใครก็ได้ไปดูห้องกูที
เฮ้ย อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
รัน ไปดีครับ
รันอะไร
รัน
ไปแล้วครับ
ไปดิ มันบอกให้รันล่ะ
ไปแล้วครับ
วิ่ง
รันไปไหน ไปไหน
มันบอกให้วิ่ง
มึงวิ่งไปไหนกัน
มึง มึง มึง
ไม่รู้
ก็มึงดิดูที่เขียนกำแพง
ไอ้ต้น
มึงมานี่ มึงมาดิ
ไหนมึงอยู่ไหน
อ่ะ เขียนอ่านว่า
อะ
อ่านว่า
ทำความสะอาดซับ
อ่า
เอาไม้ถูพื้นเอาไม้ถูพื้นมาแล้วรีบวิ่งเอาไม้ถูพื้นแล้วรีบวิ่ง
ใช่เหรอ
อ่ะไม้ถูพื้นนะ อ่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
แล้วก็รีบวิ่งไปทำความสะอาดให้หมดทำความสะอาดให้หมดทำความสะอาดให้หมด
ๆไปแล้ว ไปดิ
อะไร
ต้องไฟให้อยู่เร็ว
รีบทำดิ เฮ้ยเหลือสองอันอะ ใครจะเอาคุยเขาหมดแล้ว
ไม่ไม่เอาไม่เอาส่งไฟอยู่ไม่เอา
เนี่ยส่องไฟอยู่
ยังไงอะ
มีน่ากลัววะยี่
เฮ้ยน่ากลัวจัง วิ่งแล้วค่ะ
อ้าวสรุปมันอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยไหนกู <laughs> เมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเมื่อ
My stomach hurts.
กี้มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยนี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้
Can I get medicine?
อะไรใคร
<laughs> เฮ้ยจีเนี่ยจีเนี่ยกูไปด้วย
มึงไม่ให้ยามันหรอ
กูไป
เออเอ้ยมึงมึงไม่ต้องเบรกยา
กูบ้าอ๋อ
My stomach hurts.
เราอยู่ในตู้กันปะ
ฉันปวดท้อง
Can I get medicine too?
เอ อไปประจำเดือนนะมึงอ่ะ
มันบอกมันบอกไอ้มึงให้ยามาเลย
Thanks.
มันบอกว่าแบบปวดท้องไปประจำเดือนแน่เลยอะ
เออไอ้ นี่อีกแล้ว
My throat hurts.
โคตรโคตรคุยหลบด้วยใจจ้า
อะไร เธอสบาย เฮ้ยให้ผู้หญิงทำไม่ได้นะพวกมึงเป็นผู้ชายนะ
เออทำทำไปเถอะมึงเป็นทอมนี่
เออ เฮ้ย ไม่ใช่ทอมแล้วทำได้ทุกอย่าง
พี่ต้นอย่าเข้าไป
My head hurts.
ผมกลัว
มา เอส
Give me medicine one.
one
ให้ยาแก้ฉัน
one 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 อ่ะกูก็ทำไปเรื่อยๆพวกมึงก็แบบกลัวขี้ตด
กูส่องไฟอยู่
กลัวขี้ตดกดหายหมดเลย
ล้างสังหรณ์ไม่ดีแก้วล้างสังหรณ์ไม่ดีแก้ว
เดี๋ยวอะไรวะ ได้เราก็ตากล้องซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ไฟดับไฟดับ
โอ้ข้างหลังซะด้วยว้าวุ่นเลย สองที่อ้าว อ้าว อ้าวว้าวุ่นอีกแล้ว <laughs> เอ่อ Wi-Fi หลุดนะคะ รอ Wi-Fi มารอ Wi-Fi มารอ Wi-Fi มา รอนะคะรอนะ ก็หลังจากนั้นไปก็ <laughs> หายกันหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนทั้งไตตั้นแล้วก็ต้นออกกันหมดเลย โทชิขำมากเลย พอตอนนั้น Wi-Fi หลุดนะคะ มันก็เลยแบบทำการ ไม่ได้เชื่อมต่อ ก็ขออภัยจริงๆค่ะ เดี๋ยว part หน้าจะมาเล่นจนจบนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ